คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการหาเธอ ละเมอไปไกล มองไม่เห็นเป็น
เข้ามาแวะชมอันร้องได้นะคะ ร้องเพลงไหมคะ
อุ้ยร้อย ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
อุ๊ย โอ้ย
อายุวันโนสุขังเอ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
กับท่านผู้เจริญครับขอบคุณมากๆนะครับผม
ขอบคุณค่ะหนุ่มหล่อ ขอให้โตไปมี สาวมีแฟนสวยๆนะคะ ค่ะสุดหล่อ ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ พรุ่งนี้ถ้าไม่มาเสียเบียร์หนึ่งลัง โอเคครับ เจอกันมื้อหน้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่านะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เทศกาลงานงิ้วนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเอง
แบ็คโอ้ถ่ายคลิปแบ็คเมลเนาะ แบ็คเมลตรงไหน
ตอบคำถามนะครับกับ ห้า ท่านสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบ Mister Chinese ยโสธร สองพันยี่สิบสี่ นะครับ กติกาในรอบนี้ครับก็คล้ายๆเดิมนะครับเพียงแต่ว่าในรอบนี้จะเปลี่ยนเป็นซองคำถามนะครับ ซึ่งน้องๆทั้ง ห้า ท่านจะทำการเลือกซองคำถามนะครับ และ
เสพติดได้ ซึ่งแอนนี่เชื่อค่ะว่า ถ้าทุกคนนั้นให้ค่ากับทุกเพศ มนุษย์ และสังคมของเราจะน่าอยู่ได้อย่างแน่นอน ขอบคุณค่ะ
จะอยากจะรั้งและดึงเธอไว้ยังไงก็คงไม่อยู่ สิ่งสุดท้ายที่อยากให้รู้สิ่งเดียวที่ฉันต้องการ
บุญน้อยเลยพลอยช้ำยิ่ง ไม่มีใครรักแก้วจริง
เธอ รักที่ฉันให้ไป ฉันใช้ตามสบาย ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเสียใจแต่ไม่เสียดาย ชีวิตนี้ได้เจอ ได้รักเธอก็พอ
ดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า หัว ได้เป็น
ก็รู้ดีว่าไม่มีความหมายถึงเจ็บเพียงใดฉันก็ต้องตัดใจ ก็คนนั้นเขาก็ยังพบเธอ ก็เห็นเธอยังไปเดินกับเขา ไม่เคยได้
ไม่บอกคืนและวัน ดังที่ฉันไม่เคยต้องการ แต่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อล่ำลาในความสัมพันธ์
ให้เจ้าของน้ำจอบน้ำส่องทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งอายานกะหักเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนานา เงินหัวใจ
เก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป เจ็บนิดเดียว